ตอนนี้เด็กๆได้บัตรรูปทรงไปใช่ไหมคะแล้วเด็กๆฟัง krutoy นะ เด็กๆหยิบรูปสามเหลี่ยมที่ใหญ่ที่สุดออกมาให้ดูหน่อยค่ะ สามเหลี่ยมที่ใหญ่ที่สุดแกะออกมาค่ะใครรู้จักไหนชูให้ดูหน่อยค่ะสามเหลี่ยมค่ะสามเหลี่ยมจะมีแค่สามเหลี่ยมเอามือจับดูนับดูค่ะบางคนหยิบสี่เหลี่ยมออกมาถูกไหมคะไม่ถูกแก้ไขค่ะเอาสี่เหลี่ยมใส่เข้าไปค่ะเอาสามเหลี่ยมต่อไปเอาสามเหลี่ยมอันเล็กออกมาค่ะสามเหลี่ยมอันเล็กออกมาอันใหญ่อย่าเพิ่งใส่เข้าไปสิคะลูกเอาไว้ข้างนอกเลยค่ะแกะออกมาเลยค่ะทีนี้เอาสามเหลี่ยมเล็กออกมา อ๋อเอาไหนยกให้ดูหน่อยสามเหลี่ยมใหญ่กับสามเหลี่ยมเล็ก ต่อไปเอาสี่เหลี่ยมใหญ่ออกมาสี่เหลี่ยมใหญ่ออกมาไม่ต้องมาใส่กลับเข้าไปแล้วนะไม่ใส่กลับเข้าไปแล้วนะสี่เหลี่ยมใหญ่ยกออกมาค่ะสี่เหลี่ยมเล็กสี่เหลี่ยมเล็กตามมาค่ะสี่เหลี่ยมค่ะครูผาเรียกว่าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมก็จะมีเหลี่ยมอยู่สี่อันนับดูดีๆค่ะ สร้างบ้านด้วยตัวเอง ดูเลยค่ะจะสร้างได้กี่หลังหนึ่งนะจะสร้างได้กี่หลังจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างจากรูปทรงที่เรามีอยู่ดูนะเลยค่ะตอนไม่ให้ทำอยากทำตอนทำทำเลยค่ะโจกันจ๋าสร้างบ้านเองดูซิมันจะได้กี่หลังแล้วจะมีส่วนประกอบของบ้านอะไรบ้างดูนะคะเดี๋ยว krutoy จะดูนะคะกลุ่มนี้ช่วยกันสร้างบ้านเลยค่ะดูซิคู่กันไม่เป็นไรเนาะอุปกรณ์ไม่ครบค่ะ ดูนะคะว่าจะได้บ้านกี่หลังแบบไหนบ้างไม่ว่านะคะใครจะทำแบบไหนก็ได้ขอให้ได้บ้านเลยจะทำแบบไหนก็ได้ขอให้เป็นบ้านถ้าเป็นบ้านแล้วเรียกเดี๋ยวจะไปดูให้เดี๋ยวจะถามว่าทำไมบ้านถึงเป็นแบบนั้นนะคะมีแนวคิดอะไรถึงสร้างบ้านแบบนี้นะคะ ทำเลยลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะคุณครูไม่ได้ว่าอะไรเลยอะค่ะสนับสนุนเด็กๆเต็มที่ค่ะอยากทำอะไรแมสซี่ช่วยภูผาภูผาให้แมสซี่เล่นด้วยค่ะ พอดีวัสดุมันหมด ใครจะทำถ้าเสร็จแล้วให้หยุดแล้วเดี๋ยวคุณครูจะไปดูเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆไปดูด้วย เงื่อนไขก็คือชิ้นส่วนจะไม่เหลือเลยจะมาถือชิ้นส่วนไว้ไม่ได้นะคะกลุ่มไหนเสร็จแล้วยกมือเลยค่ะ โอเคค่ะ สีแดงลูกไปดูบ้านของกลุ่มสีเหลืองสิ คนอื่นนั่งค่ะ เมสซี่นั่งก่อนค่ะ ภูผานั่งก่อนค่ะ ภูผากับเมสซี่ไม่ได้อยู่สีแดง บ้านของสีเหลืองมีรูปทรงอะไรบ้างคะ ลองถามเพื่อนสิ เหมือนของเราไหม อ๋อ ทำไมบ้านเขาเป็นอย่างนั้น เอาไปดูกลุ่มสีเขียวบ้าง ไปดูกลุ่มสีเขียวบ้าง ไปดูบ้านกลุ่มสีเขียวบ้างเป็นยังไง บ้านกลุ่มสีเขียวอยู่ทางนี้จ้ะลูกจ๋า สีเขียวอยู่ทางนู้นจ้ะ นั่นมันสีน้ำเงิน ไปดูกลุ่มสีเขียวถูกแล้ว อันนี้เป็นบ้านสีเขียว ไปดูสีเขียวสิคะ ไปดูบ้านของกลุ่มสีเขียวเป็นรูปทรงอะไรบ้าง โอ้ ดูบ้านบิ๊กบอสสิ ตั้งได้ด้วย เห็นไหม เหมือนของเราไหมคะ ไม่เหมือน โชกันเราไม่ทำบ้านแล้วนะคะ โชกันต้องมือกอดอกแล้วค่ะ หมดเวลาทำแล้ว ทำบ้านเนี่ย ไปดูของกลุ่มสีน้ำเงินสิคะ ทีนี้บ้านของกลุ่มสีน้ำเงินเป็นยังไงบ้าง เหมือนของเราไหม เหมือนไหมคะ กันภูยังไม่ลุกค่ะ กันภู กลุ่มกันภูยังไม่มาค่ะ บ้านของกลุ่มไหนสวยที่สุดคะ กลุ่มสีแดง กลุ่มสีเขียวเหรอ กลุ่มสีน้ำเงินไปดูบ้านกลุ่มสีแดงค่ะ สวยไหมคะ เป็นยังไงไปดูซิ บ้านเขาเป็นรูปทรงแบบไหน น้องอะตอมวางค่ะ วางแผ่นบล็อกลงค่ะ ไม่จับค่ะ เอาไปดูบ้านกลุ่มสีเหลืองซิเป็นยังไงบ้าง ภูผาไปค่ะลูก ไปดูบ้านเขาเหมือนบ้านเราไหม เหมือนกันไหม อ๋อ มีแนวคิดที่แตกต่างกันเนาะ เอามาดูบ้านกลุ่มสีเขียว กลุ่มสีเขียวคุณก้อยบอกว่าไม่สร้างแล้วนะคะบ้านอะ วางแล้วนะคะลูก เพื่อนมาดูงานแล้วค่ะ บ้านของกลุ่มไหนสวยที่สุดคะ กลุ่มสีน้ำเงิน หนูชอบบ้านกลุ่มไหนคะ กลุ่มสีเขียว โอเค ไปดูบ้านกลุ่มสีแดงสวยไหมคะ มาดูบ้านกลุ่มสีน้ำเงิน กลุ่มไหนบ้านสวยสุดเลย สีแดงใช่ไหม โอเค เอากลับไปนั่งที่ได้ค่ะ ไปดูบ้านกลุ่มสีแดง สวยไหมคะ เหมือนบ้านเราไหม เหมือนเหรอ ไม่เห็นทำเหมือนกันเลย เอาไปดูกลุ่มสีเหลืองค่ะ ไปดูกลุ่มสีเหลือง สวยไหม ไปดูกลุ่มสีเหลือง เหมือนของเราไหม สวยไหมคะ นิวตันวางค่ะ นิวตันวางค่ะ เอามาดูกลุ่มสุดท้าย กลุ่มสีน้ำเงิน มาดูกลุ่มสีน้ำเงิน เหมือนของเราไหม ที่สุด หนูชอบกลุ่มไหน ชอบกลุ่มสีเหลือง โอเคค่ะ กลับไป